เอา
อยู่นี่แหละ
อยู่นี่แหละ จะพาไปทางไหนคะวันนี้
นี่ไปวงเวียน
โหวันนี้ไปไกล ถึงไหม
ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้
กินอยู่นี่แหละ
ถุงถุงถุง ถุง
ถุงเราเป็นไรถ้ามันจะกิน
เอา มันก็พันถกไส้ค่ะ
กินอยู่
เออ ควานอะไรขี่ช้างไม่บังคับช้าง
แล้วขึ้นมาขี่ไหมล่ะ
ไม่ กลัวความสูง
แม่ก็อย่าพูด
ก็เขากลัวความสูง
แม่ก็อย่าพูดดูสิ
ควานช้างทำไม ใจร้ายแท้ หน้าตาก็สวยแต่ทำไมโหดจัง ฮะ หน้าตาก็สวยทำไมโหดแท้ พลอย พี่พลอย ไหน
นี่อันนี้ต้นมะม่วงหนูนี่
เกิดไหม
นี่
โอ้ปลูกมะม่วงก็เกิดด้วยเนาะ ปอได้ยินบอ
อะไร
เซียวเอิญ
เมื่อกี้ย่าบาดขายังเจ็บเลย
ฮะ
ย่าบาดขา
ไปทำยังไง
พลอยมันดึงย่าเด้เมื่อกี้นี้
เลือดไหลไหม
เอา ถามแปลกๆน้องแม่
เอาควานสร้างอหย่างคือมาหายแถถามกับอะไรไหม ยิ้มหวานสิควานช้างยิ้มสวยๆ
เอาแล้วนี่ร้องไห้หรือไงเมื่อกี้ไม่ได้ยิ้มหรอ
<laughs> มันไม่เห็นตาไหม ยิ้มแล้วก็ทำตาโตยิ้มแล้วตาโตทำไง เออ
พี่เต้ยยังไม่ได้ล้างเลย
เออแล้วพี่เตยให้หนูขึ้นล้อเนี่ยนะ
นั่นแหละ
เออ พอดีแหละจบคลิปพอดี รอพี่เตยอาบน้ำพี่กี อันนั้นก็ ลงไลฟ์ได้พอดีเลย พี่เตยเอาน้องจักรีวะ
เต้ยจะล้างบนหัว
ก็เปิดน้ำอยู่ใช่ไหม
น่าจะใช่
สวัสดีทักทายแม่ๆหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ
ยกมือไม่ได้ค่ะ กลัวพี่พลอยดำค่ะใช่ไหม เสื้อตัวนี้ขอได้ไหม
พอไม่ได้
ฮะ
ดูมุดแต่ละทีวะไม่ให้ตั้งหลักเลยไหม
พี่พลอยจะพาน้องไปไหน ฮะ พี่พลอยจะพาน้องไปทางไหน
ไปไหนอ้าวกินอยู่นี่แหละ
เออน้องบอกให้หนูกินอยู่ตรงนั้นแหละ หนูขึ้นมาไม่ได้เด้ตรงนี้มันยุบ ตรงนี้มันยุบนะพี่พลอย เบิ่ง โอ้ยย้อนแสง บากม่วงเกาะออกมา เกาะพี่ออกมาต้นบักม่วง ถอยหลังมา เกาะ
ถอย ถอยมา
เกาะ
ไป
เกาะเบนมาสิเกาะข้างนู้นเบนออกมาพลอย เอาละ
ไป ไปถอย
เกาะมา
ไป
อุ้ยควานบังคับสั่งมาอยู่กูว่ามื้อนี้กูได้เสียเงินคักๆฮะ
แน่นอน
ฮะ
แน่นอน
มึงจะเข้าไปหยังนะเข้าไปให้พ่อโจมมึงบ่นั่น
โอ้ยไหมหญ้ามันแห้งแล้งหมดแล้วเข้าไปอะไร
เขาเพิ่ง ปั่นวันนี้เองมึงยังว่าแห้งแล้งอะไร มึงเขา
ปัดก็เป็นไรมันไม่มีต้นหญ้าแล้ว
ปั่นให้มันขึ้นแล้วเอาช้างไปเหยียบมันจะขึ้นไหมอ่ะ
ปลูกใหม่
ใครปลูก
แม่ปลูก
โอ้พลอยนอนเลยเอาดูสั่งนอนแล้ว พ่อ ลูกสาวเอาช้างเข้าป่าหญ้าแล้ว
กินอยู่
มันกินอยู่
ยุ่งอะไรเยอะนี่เยอะ
เออ ถอยมาพี่บอยถอยมา เร็วๆ ฮะ
จะไปขายวะ
ยังมา
เดินไปไหนรอพี่เต้ยก่อน
เอาลงมาตาราง
อยู่ข้างบนนี้เนี่ยแหละ ฉันจะเป็น
เออแล้วก็กลับไปนอนอีกคือเก่าซะนั่นเออ
ไป
เดี๋ยวก็ไปถอนต้นบกม่วงอยู่คลองแล้วบัดนี้ เกาะมา
ตะขอนี่มันยาวเกินไป
รู้ว่ามันไม่เกี่ยวหรอก
ไม่ได้
เออ เกาะมาติล่ะ พลอยมาพลอย เบยเบนมาพลอย เอาตะขอเกี่ยวด้วยสิไปไปไปตะขอบ่เกี่ยวไหม วู้ เอามา
แม่มาขึ้นขี่วะ
บอกลัวความสูง
เออแล้วเวลานั้นเป็นควานช้างไหมเอ้ยควานช้างกระจอกจังเลย
เอาเดินเอาวะควานช้างเดินตามช้างเนาะควานช้างมาได้ขี่ช้างเด้
ไปเถอะไป
เออ
ไป
อืม
ไป ฉันกระดิกขาแล้วเธอไม่ยอมไป
มาพลอย
ไป
นี่ขี่มาตรงนี้นี่มาตรงนี้ เออ ไปเลย
ฮะ จะเบิ้งเด้อความสามารถพิเศษของพี่เต้ยจะต้องบังคับทีเดียวสองเชือก เฮา เฮาดิเฮาเฮาเฮาดิเฮา เออเฮาอยู่ไอ้มึง เอาอะ
ไปเถอะไป
<laughs> ไปเฮือไป <laughs> ไปเฮือไปวาสา
โอ้ยความออกต้นมะยม
ต้นมะยมเอาไว้แน่อีหล่าคำแพง <laughs> โอ้ โอ้ ไปแล้ว โอ้จะขี่มอไซค์ตามไปก่อน <laughs> มาแล้วนะคะ ควานของเรา จะดูความสามารถพี่เต้ย ฮะ เขาบอกว่ารีบรีบรีบเดินอ่ะมันจะได้อะไรนะถึงไวๆ
รีบเดินไปไหน
ฮะ
รีบเดินไปไหน
รีบเดินรีบถึงรีบกลับ
ไปเร็วขี่นำหน้าไปก่อน
เอาเธอก็ไปก่อนวะ เออ ไปนะคะเดี๋ยวเราตามไป ต้องใช้ปากช่วยกดโทรศัพท์ ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรนะ สวนหย่อมนะคะ เดี๋ยวเฮาชิไปดักอยู่ทาง โอ้ รถก็ชิล่มแล้วบัดนี้ เป็นยังไง จะถึงไหม
โอ้จะพูดทำไมจะถึงไหม
<laughs> เขาเป็นกำลังใจให้นะ คือขี่เต็มถนนแบบนั้นเหรอ ถนนข้าใครจะแตะบ่ คนแถวนี้เขาจะรู้นะถ้าช้างสองเชือกนี้ออกนะคะคือเจ้าถิ่นเจ้าถนน เดินสองเชือกเต็มถนนจ้า นะคะ ไปให้พี่ปอออกหนาไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยตาม และ ไปตามกันเลยจ้า